สักวัน เราจะกลับไปเป็นแบบนี้นะ สัญญา แต่ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้ไปก่อนนะ โอเค ไม่เป็นไรโอเค
วันที่10ประกาศครับวันที่10 วันที่
ทำไมเจอ
10โชว์รูปสวยๆเลยจ้าวันที่10บอกให้คนรู้เลย
ว้าว
ว่าวันที่10เดี๋ยวก็เป็นหน้าดำดงอย่างเงี้ยนะจ้า11ไปโคราช
ตู้
ดำดงจ้า
เป็นไร หนูโอเค หนูโอเคจริงหนูพูดจริง เจ้าภาพพรุ่งนี้ ให้เขาดูไลฟ์สดวันนี้เลย เนี่ยได้ดูเหมือนกันนั่นแหละ วันที่10วันที่11อ่ะ ก็ให้เขาดูไลฟ์สดวันนี้ดิ ไปโทรเรียกเขามาดูดิ
เขาบอกว่าเขาอยากดูตัวเป็นๆ
ทุกวันนี้นะเป็นตัวเป็นๆเขายอมซื้อบัตรเข้ามานึกว่าเขาเข้ามาดูสัตว์สงวนเนี่ย